Hello and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
Let's spend some few minutes in the Word of God.
อยากจะให้เรามาใช้เวลากันสักครู่หนึ่งนะครับในถ้อยคำของพระเจ้า
Uh, look with us at Romans chapter eight
มาดูด้วยกันกับเรานะครับในโรมบทที่แปด
and verses three to four.
ข้อสามถึงข้อสี่นะครับ
We'll read this first
เราจะมาอ่านในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
and pull out some very important truths about the gospel.
เพื่อจะดึงความจริงที่มีความสำคัญออกมาเกี่ยวกับเรื่องของข่าวประเสริฐนะครับ
It says, for what the law could not do in that it was weak through the flesh, God did by sending his own Son in the likeness of sinful flesh. On account of sin, he condemned sin in the flesh.
เพราะสิ่งที่บทบัญญัติทำไม่ได้เนื่องจากวิสัยบาปทำให้อ่อนแอนั้นพระเจ้าทรงกระทำแล้วโดยส่งพระบุตรของพระองค์เองมาในสภาพเช่นเดียวกับมนุษย์ที่เป็นคนบาปเพื่อเป็นเครื่องบูชาไถ่บาป
That the righteous requirement of the law might be fulfilled in us who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit.
และโดยการกระทำเช่นนี้พระองค์ได้ตัดสินลงโทษบาปในมนุษย์ที่เป็นคนบาปเพื่อข้อกำหนดอันชอบธรรมของบัญญัติจะได้สำเร็จครบถ้วนในตัวเราทั้งหลายผู้ไม่ดำเนินชีวิตตามวิสัยบาปแต่ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ
Now, let me, let me uh, point out something from verse four first.
ผมอยากจะดึงอะไรบางอย่างออกมาจากข้อที่สี่ก่อนแล้วกันนะ ครับ
You know, a few episodes ago, I talked about this a little bit.
คืออ่าไม่กี่ตอนก่อนหน้านี้นะครับผมได้พูดถึงความจริงตรงนี้นิดหน่อย
You know, in the writings of Paul, you will see this phrase many times.
ในจดหมายฝากของเปาโลเนี่ยคุณจะได้เห็นการเขียนแบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งมาก
You know, walking in the flesh and walking in the Spirit.
ว่าการดำเนินชีวิตตามวิสัยบาปและการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ
And if you remember, I said this,
และถ้าคุณจำได้นะครับผมได้บอกไปว่า
that in the writings of Paul, when you see walking in the flesh, is talking about dependence on the law.
ถ้าคุณไปเจอคำว่าการดำเนินชีวิตในเนื้อหนังเนี่ยที่เปาโลได้เขียนอยากให้คุณเข้าใจว่ามันคือการดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติ
Most Christians think that walking in the flesh means walking in some sinful habits.
เพราะว่า Christian หลายๆคนเชื่อว่าการดำเนินชีวิตในเนื้อหนังนั้นก็คือการดำเนินชีวิตตามความบาป
But that's actually the fruit.
แต่ความบาปจริงๆเนี่ยมันเป็นผลที่เกิดขึ้น
Walking in the flesh actually is self-dependence under the law.
การดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังนั้นหมายความว่าเรานั้นประพฤติตามธรรมบัญญัติด้วยกำลังของเราเอง
Right? And when you're self-dependent, you're bound to fail.
เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณพึ่งกำลังตัวเองยังไงคุณล้มเหลวแน่นอนนะครับ
So walking in the flesh is walking under the law in self-dependence.
ดังนั้นการดำเนินชีวิตในเนื้อหนังนั้นก็หมายความว่าเราดำเนินชีวิตด้วยกำลังของเราเพื่อจะประพฤติตามธรรมบัญญัติ
And then walking in the Spirit
และการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ
is walking in the truths of the gospel,
คือการดำเนินชีวิตตามความจริงของข่าวประเสริฐ
Believing in the finished work of Jesus.
การเชื่อในการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์
Because when you put your trust in the finished work of Jesus, then the Spirit works in you and the Spirit works through you.
เพราะเมื่อคุณเนี่ยได้เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์ตอนนี้พระวิญญาณได้เข้ามาอยู่ในคุณทำงานในคุณและพระองค์ก็ทำงานผ่านคุณออกไป
It's very important you understand this as a believer.
มันเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเมื่อคุณเป็นผู้เชื่อแล้วคุณจำเป็นต้องเข้าใจความจริงตรงนี้ด้วย
All right? So walking in the flesh is self-dependence. Walking in the Spirit is God-dependent.
การดำเนินชีวิตในเนื้อหนังนั้นหมายความว่าเป็นการดำเนินชีวิตที่พึ่งกำลังของตัวเองส่วนการดำเนินชีวิตในพระวิญญาณหมายความว่าเราพึ่งพาพระเจ้า
Okay, now we go to verse three and see this.
ตอนนี้ให้เราย้อนกลับไปดูที่ข้อสามนะครับ
It says, for what the law could not do in that it was weak through the flesh.
เพราะสิ่งที่บทบัญญัติทำไม่ได้เนื่องจากวิสัยบาปทำให้อ่อนแอนั้น
You know, the law is perfect. The law is good, of course.
คือธรรมบัญญัติหรือบทบัญญัติเนี่ยยังไงมันสมบูรณ์แบบและดีอยู่แล้ว
But people could not be saved and become righteous and acceptable before God under the law.
แต่เมื่ออยู่ใต้ธรรมบัญญัติผู้คนไม่สามารถจะได้รับความรอดหรือว่าได้รับการอวยพรจากพระเจ้าได้
Not because the law is weak, but because the flesh is weak.
ไม่ใช่เป็นเพราะว่าตัวธรรมบัญญัตินั้นอ่ะอ่อนแอนะครับคำว่าอ่อนแอตรงนี้หมายความว่าเราต่างหากซึ่งเป็นผู้อ่อนแอ
So the law could not make us saved.
ธรรมบัญญัติจึงไม่สามารถจะช่วยให้เรารอด ได้
The law could not make us acceptable before God, could not make us righteous.
ธรรมบัญญัติไม่สามารถจะทำให้เราเป็นคนชอบธรรมและเป็นที่ยอมรับในสายตาของพระเจ้า ได้
Now, time and time again, I've said this,
เราก็เห็นครั้งแล้วครั้งเล่านะครับที่ผมได้บอกว่า
that the law was never given to make us righteous or to attain salvation.
พระเจ้าไม่เคยตั้งใจจะให้เราเนี่ยได้รับความรอดหรือว่ามีความประพฤติที่ดีเป็นคนชอบธรรมจากการประพฤติตามธรรมบัญญัติ
But to prove to us, to let us know how weak our flesh is.
แต่ธรรมบัญญัติเนี่ยจะเป็นตัวพิสูจน์ให้เราเห็นว่าเราเนี่ยไม่มีกำลังและเราอ่อนแอแค่ไหน
So it says here, what the law could not do because of the weakness of the flesh, God did for us by sending His Son.
ดังนั้นในข้อที่สามตรงนี้บอกว่าเพราะสิ่งที่บทบัญญัติทำไม่ได้เนื่องจากวิสัยบาปทำให้อ่อนแอนั้นพระเจ้าทรงกระทำแล้วโดยส่งพระบุตรของพระองค์เองมา
So the law tells us to do,
ธรรมบัญญัติเนี่ยมีหน้าที่สั่งเราว่าเราต้องทำอะไร
but the gospel tells us God did for us through His Son.
แต่ข่าวประเสริฐนั้นบอกกับเราว่าพระเจ้าทำทุกอย่างแทนเราแล้วโดยผ่านทางพระบุตรของ พระองค์
Now this difference is so, so important.
ดังนั้นความแตกต่างกันตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่มีความหมายมากเลยนะครับ
Notice is God did past tense.
เห็นไหมครับ ตรงนี้บอกพระเจ้าทรงกระทำแล้ว
God has already done for us.
นั่นหมายความว่าพระเจ้าทำให้เราเสร็จแล้ว
What the law could not do, what our flesh could not do, God did for us.
สิ่งที่ธรรมบัญญัติทำไม่ได้ สิ่งที่เราทำเองไม่ได้นะครับ พระเจ้าทำให้เรา แล้ว
So the Christian faith is focused on this truth
ดังนั้นความเชื่อของ Christian ก็คือการจดจ่อที่ความจริงตรง นี้
that God did for us through His Son.
ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ทำทุกอย่างให้กับเราแล้วโดยผ่านทางพระบุตรของ พระองค์
So the Christian life is not first a demand to do something for God.
ดังนั้นชีวิต Christian ไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่พระเจ้าจะคอยสั่งเราว่าเราจะต้องทำอันนั้นอันนี้เพื่อพระเจ้าตลอด เวลา
But it's believing what God did by sending His Son.
แต่เป็นการเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าทำให้กับเราแล้วโดยผ่านทางพระบุตรของพระองค์
Now notice it says, in the likeness of sinful flesh. God, Jesus came in the likeness of sinful flesh.
เห็นไหมครับ ตรงนี้ได้บอกว่าในสภาพเช่นเดียวกับมนุษย์ที่เป็นคนบาปเพื่อเป็นเครื่องบูชาไถ่บาป
Right? So Jesus came in a human body.
พระเยซูคริสต์เองเนี่ยเสด็จมาเกิดบนโลกในสภาพที่เป็นมนุษย์เหมือนเรา
So he's one hundred percent God,
ดังนั้นพระองค์เป็นพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
but he also became one hundred percent man.
และพระองค์ก็ยังเป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย
Why? Because sin has to be judged in the human body.
เพราะว่าความบาปนั้นจำเป็นที่จะต้องถูกพิพากษาในร่างกายของมนุษย์
If Jesus came as only fully God,
ถ้าพระเยซูมาโดยการเป็นพระเจ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
then he cannot receive our sins upon himself.
พระองค์ก็ไม่สามารถที่จะรับเอาความบาปของเราไปไว้ที่พระองค์ ได้
And so he had to come in the likeness of sinful flesh.
ดังนั้นพระองค์จำเป็นที่จะต้องมาในสภาพที่เหมือนกันกับเราก็คือมีร่างกายที่เป็นมนุษย์แบบ นี้
Of course, the scripture says that, well, he, he became a human, but he did not have the Adamic sin nature in him.
คือแน่นอนพระองค์มามาเกิดในลักษณะของมนุษย์นะครับ แต่พระองค์ไม่มีลักษณะความบาปใดๆของอาดัมติดตัวเลย
But because he came in a human body,
และเป็นเพราะพระองค์เนี่ยมาเกิดในร่างกายของมนุษย์
he could die on the cross for our sins. He could receive our judgment on the cross.
ดังนั้นเนื่องจากเป็นร่างกายแบบนี้พระองค์จึงสามารถที่จะรับเอาความบาปของเราไปไว้ที่พระองค์บนกางเขน และพระองค์สามารถที่จะเสียชีวิตในลักษณะของมนุษย์ได้
If Jesus came only f- as fully God,
ถ้าพระเยซูเนี่ยมาเกิดในสภาพของความเป็นพระเจ้าเต็มตัวอย่างเดียว
he could not die on the cross for us.
พระองค์ไม่สามารถจะมาตายบนกางเขนเพื่อเรา ได้
So that's why the scripture says he came in the likeness of sinful flesh.
พระคัมภีร์ตรงนี้จึงบอกว่าพระองค์เนี่ยมาเกิดในสภาพที่เช่นเดียวกันกับเราเป็นมนุษย์ที่เป็นคนบาป
And look at the wisdom of God.
และให้เราดูในสติปัญญาของพระเจ้านะ ครับ
And Jesus went to the cross.
พระเยซูถูกตรึงบนกางเขน
He received all the sins of the world upon himself in that human body.
และพระองค์เองก็ได้รับความบาปทั้งหมดของทุกคนในโลกนี้ไปไว้ที่ร่างกายของพระองค์
And he condemned sin in the flesh. In other words, he defeated sin in his body.
และพระองค์เองก็ถูกพิพากษา จากความบาปตรงนั้น และพระองค์ก็ได้ปราบความบาปนั้นให้พ่ายแพ้ไป
You know, it's powerful.
เป็นสิ่งที่มีพลังมากเลยนะครับ
Because, because he came in a human body,
เป็นเพราะพระองค์เนี่ยมาเกิดในสภาพของมนุษย์นะครับ
he could receive the sins of mankind first.
พระองค์จึงสามารถที่จะรับเอาความบาปของมนุษย์เนี่ยไปไว้ที่ตัวพระองค์ได้
But because he had a, he had a righteous spirit, a sinless spirit,
และเป็นเพราะว่าพระองค์เนี่ยน่ะคือมีวิญญาณที่ไม่มีความบาปใดๆเลย
he could defeat sin and then rise again from the dead.
พระองค์จึงสามารถที่จะปราบความบาปให้พ่ายแพ้ และพระองค์เนี่ยสามารถที่จะฟื้นจากความตายขึ้นมาใหม่ ได้
And this is the, this is the wisdom of God in redeeming us.
เพราะตรงนี้คือสติปัญญาของพระเจ้าในการที่พระองค์จะไถ่เรา
All right, so that's what God did for us through His Son, what we could not do for ourselves.
เพราะนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยได้ทรงทำให้กับเราโดยผ่านทางพระบุตรของพระองค์นะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเราเองแน่นอน
Well, the question is, well, why did Jesus have to come? Why didn't God just redeem us?
คำถามก็คือทำไมพระเยซูจำเป็นจะต้องมาด้วยล่ะ ทำไมพระเจ้าไม่ไถ่เราเองเลย
Why God didn't just forgive us
ทำไมพระเจ้าไม่ให้อภัยกับเราไปเลยล่ะ
uh, without Jesus going to the cross and dying for us?
โดยที่พระเยซูก็ไม่จำเป็นต้องมาแบบว่าถูกตรึงบนกางเขนแล้วก็มาตายรับเอาความบาปของเรา ไป
Well, if God did that, God will be breaking His own righteous standard.
ถ้าเกิดพระเจ้าทำแบบนั้นก็เท่ากับพระองค์ทำให้มาตรฐานที่ชอบธรรมและถูกต้องของพระองค์นั้นเสียไปเลย
God is perfectly righteous.
เพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ชอบธรรมร้อยเปอร์เซ็นต์
So He cannot overlook sin. Sin must be punished.
พระองค์ไม่สามารถที่จะมองข้ามความบาปไปเฉยๆได้นะคะ เพราะว่าถ้ามีความบาปความผิดจำเป็นจะต้องได้รับโทษ ด้วย
You know, what would you say if a judge in our nation just, just you know, does not punish any criminal and just lets them go?
แล้วคุณล่ะคุณจะคิดยังไงหรือจะพูดว่ายังไงถ้าเกิดว่าผู้พิพากษาในจังหวัดของคุณในประเทศของคุณเนี่ยไม่ได้ตัดสินคนที่ทำผิดเลยแต่ว่าปล่อยเขาไป
You know, we, we would not call him a righteous judge, isn't it?
เราก็คงจะเรียกเขาว่าเป็นผู้พิพากษาที่ไม่ดีหรือว่าไม่มีความยุติธรรม
And, and yes, God is love.
แน่นอนพระเจ้าเป็นความรัก นะครับ
But God is also a righteous judge.
แต่อย่าลืมนะคะว่าพระเจ้าก็ยังเป็นผู้พิพากษาที่ยุติธรรม ด้วย
And so because sin must be punished,
เป็นเพราะความบาปจำเป็นต้องได้รับโทษนะครับ
Jesus had to come in a human body,
พระเยซูจึงจำเป็นต้องบังเกิดในสภาพของมนุษย์
receive our sin,
มารับเอาความบาปของเราไป
so that God can judge Jesus in our place.
เพื่อที่พระเจ้าเองจะสามารถตัดสินพิพากษาพระเยซูแทนเราได้
And in that way, God will not violate His own standard.
และในวิธีการทำแบบนี้เท่ากับพระเจ้าเองก็ไม่ได้ละเมิดต่อมาตรฐานที่พระองค์กำหนดเอาไว้
And in verse four it says that the righteous requirement of the law might be fulfilled in us.
และในข้อที่สี่บอกว่าเพื่อข้อกำหนดอันชอบธรรมของบทบัญญัติจะได้สำเร็จครบถ้วนในตัวเราทั้ง หลาย
The law required that we are Perfectly righteous.
ธรรมบัญญัติเรียกร้องว่าเราจำเป็นต้องสมบูรณ์แบบชอบธรรม ร้อย เปอร์เซ็นต์
But we could not do it on our own.
แต่เราไม่สามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเรา เอง
So Jesus took our sins.
พระเยซูจึงมาเพื่อรับเอาความบาปของ เราไป
He took our judgment.
พระองค์รับเอาการพิพากษาของเรา ไป
And then he gave his righteousness to us.
แล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็ได้ให้ความชอบธรรมของพระองค์กับเราแทน
And now, even if we did not obey the law fully,
ตอนนี้ถึงแม้ว่าเราเองอาจจะไม่ได้ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
but because we put our faith in Jesus,
แต่เป็นเพราะว่าเรามีความเชื่อในพระเยซูค ริสต์
we became righteous with his righteousness.
เราจึงได้เป็นคนชอบธรรมด้วยความชอบธรรมของพระองค์
And now what the law required of us
แล้วสิ่งที่ธรรมบัญญัติเรียกร้องเอาจากเรา
has been fulfilled in us, not because of us, but because of Jesus.
ก็สำเร็จลงอย่างครบถ้วนในชีวิตของเราแล้ว ไม่ใช่เพราะเราเองที่กระทำ แต่เป็นเพราะพระเยซูทำทุกอย่างแทนตัวเรา
And how did that happen?
แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
Not because of our flesh,
ไม่ใช่เพราะเนื้อหนังของเรา
but because we believe in Jesus
แต่เป็นเพราะเราเชื่อในพระ เยซู
and the Holy Spirit came into our lives,
และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เข้ามาอยู่ในชีวิตของเรา
removed the sin nature,
พระองค์เอาลักษณะความบาปออกไปจากเรา
and put the righteousness of Jesus on the inside of us.
และพระองค์เองก็ได้ใส่ความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์เข้ามาไว้ภายในเรา
This is such a powerful gospel story.
ตรงนี้เป็นเรื่องราวของข่าวประเสริฐที่มีพลังมากเลยนะ ครับ
So always remember this,
และให้คุณจำตรงนี้ไว้เสมอว่า
that because you have believed in Jesus,
เป็นเพราะว่าคุณเองเชื่อในพระเยซูแล้ว
you're not in the flesh,
คุณไม่ได้อยู่ในเนื้อหนังอีกแล้วนะ ครับ
but you're in the Spirit because you depend on Jesus for redemption.
ตอนนี้คุณอยู่ในพระวิญญาณเพราะคุณเองได้พึ่งพาพระเยซูคริสต์ในเรื่องการไถ่คุณ
And we can celebrate God's goodness, God's mercy, and God's grace.
และเราสามารถที่จะฉลองถึงความดีความซื่อสัตย์และก็ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้
You know, in, in religions,
ในศาสนานะ ครับ
their gods demand from them.
พระของเขามีแต่การเรียกร้องเอาจากเขา
But in the gospel,
แต่ในข่าวประเสริฐนี้
God comes and dies for us,
พระเจ้าเนี่ยเต็มใจที่จะเสด็จลงมาเพื่อตายแทนเรา
and He redeems us.
และพระองค์ก็ไถ่เรา
And that's the gospel.
นี่คือข่าวประเสริฐนะครับ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you
พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์
for this glorious gospel.
สำหรับข่าวประเสริฐที่เปลี่ยนไปด้วยสง่าราศี
Our hearts rejoice
เรามีความสุขในหัวใจของเรา
in what you have done for us.
ในสิ่งที่พระองค์ทำให้เรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู
amen.
เอเมน
Well, we hope that you'll have a great day today.
เราก็หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีสำหรับคุณนะครับ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
It is our passion to see you walk in victory.
เป็นความมุ่งมั่นและปรารถนาในใจของเราที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะนะ ครับ
The victory that Jesus has paid for you at the cross.
เป็นชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ได้จ่ายชดใช้ให้กับคุณที่กางเขน
And to see you walk in the purpose that God has created you for.
แล้วการที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ที่พระเจ้าสร้างคุณขึ้นมา
And you can do that through the revelation of the Word of God.
แล้วคุณเองสามารถจะทำได้โดยการเปิดเผยความจริงที่มาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And that's the reason we make our teachings available To you.
และนี่คือเหตุผลเองที่เราได้จัดเตรียมคำเทศนาดีๆไว้ให้กับทุกๆคน
So please subscribe to our channel.
ก็อย่าลืมที่จะกด subscribe ในช่อง YouTube ของเรานะครับ
And don't forget to click the bell icon
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ครับ
so that you can be notified when we have new sermons.
เพื่อคุณจะไม่พลาดคำเทศนาดีๆนะ ครับ
So take advantage of these teachings
ยังไงก็อยากจะให้เราได้ฉวยประโยชน์จากคำสอนเหล่านี้นะครับ
and experience all that God has for you.
เพื่อคุณเองจะได้รับประสบการณ์กับทุกอย่างที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ